ครับผม ถ้าเว้าเรื่องหมู สำหรับเมนูนี้บางคนอาจจะเคยได้กิน หรือบางคนอาจจะยังบ่ทันได้เคยกินเลยก็มีครับ สำหรับเนื้อหมูก็จะมีหลากหลายเมนูแตกต่างกันไป แต่ละคนแต่ละเมนูก็จะชอบบ่คือกัน สำหรับผมมื้อนี้เนาะครับ ผมจะขอนำเสนอเมนูหมูก้อยหมูส้มครับผม สำหรับเมนูก้อยหมูส้มมื้อนี้จะมีวัตถุดิบหยังแหน่ เฮ็ดแบบใดแหน่ ผมจะแนะนำแต่ละขั้นตอนให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม แน่นอนครับผม ตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่ที่ช่องแซ่บซ่าพากินครับผม ฝากท่านผู้ชมอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ผมจะพามาเฮ็ดเมนูก้อยหมูส้มครับผม ก้อยหมูส้ม สำหรับก้อยหมูส้มมื้อนี้ก็จะมีบักนาว บักนาวแล้วก็หอมหัวแดง ผักชี แล้วก็ต้นหอม ใบมะกรูดหั่น พริกสด ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไก่บักนาวที่เราคั้นบีบไว้ มาเทลงเลย เทลงใส่หมูซะก่อน แล้วก็คั้นครับผม เราจะคั้นให้น้ำเลือดที่ติดอยู่ในเนื้อหมูออกซะก่อนนะครับ ให้เนื้อหมูเนี่ยจะเป็นสีขาวๆเลย หลังจากที่เราคั้นเสร็จแล้ว เราก็จะมาบีบน้ำออกเลยนะครับ บีบน้ำออก บีบน้ำบักนาวที่เราคั้นเนื้อหมูนะครับ บีบออกเลย สำหรับหมูที่เราคั้นบักนาวเสร็จแล้ว เราก็มาทำการปรุงกันเลย ส่วนวัตถุดิบในการปรุงจะมีอย่างแน่นั้น มาเบิ่งกันเลยครับ ผงชูรสครับ แล้วก็ข้าวคั่ว พริกผง น้ำปลา แล้วก็บักนาว บักนาวนี่เราจะใส่ทีหลังนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ก่อนเนี่ย มันอาจจะเปรี้ยวเกินไป เราจะใส่เครื่องปรุงครบจนหมดเรียบร้อยก่อน แล้วเราว่าชิมเบิ่งว่ารสชาติจะได้เปรี้ยวพอดีกับที่เราต้องการบ่ แล้วค่อยมาใส่ข้าวคั่ว หัวหอมครับผม หอมหัวแดง ผักชี ต้นหอม พริกสด แล้วก็ใบมะกรูด เดี๋ยวเรามาทำการปรุงกันเลยครับ อันนี้บ่ต้องใส่หลายนะครับ น้องจะใส่ลูกโดดไปนำ สำหรับพริกผงนี่ ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ หลังจากเราคนเสร็จแล้วนะครับผม เราก็มาลองมาชิมกันเบิ่งว่ามันได้รสชาติตามที่เราต้องการบ่ ขาดเปรี้ยว ต้องใส่บักนาว สำหรับบักนาวเนี่ย เราจะใส่ทีหลังนะครับ เราจะใส่ก่อนบ่ได้ เพราะว่ามันอาจจะเปรี้ยวเกินไป ตามด้วยพริกสดนะครับผม มาซิมเบิ่งดูทีนี้ มาตากล้อง มาซิมเบิ่งดูล่ะ คนที่เพิ่นอยากกินคือตากล้องนะครับ เห็นบ่ เชื่อ ใส่ผักเลยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับก้อยหมูส้มมื้อนี้ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย แซ่บซ่า โอเค ช่วยเป็นคนเปิดเลย
สวัสดีครับ มาอยู่ช่องแซ่บซ่าพากิน วันนี้มากินส้มหมูกับพ่อปาน ข้าวเหนียว
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับก้อยหมูส้มมื้อนี้ เดี๋ยวเรามาซิมกันเลยครับว่าจะแซ่บซ่าอร่อยส่ำใด กันเลยครับ
ครับผม ครับ มาตั้ง เอาบัว
กินกับพริกสด อร่อยมาก ใส่ต้นหอมด้วยครับ เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยมาก ส้ม
สมใจอยาก
อร่อย เป็นคำเลย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
สำหรับก้อยหมูส้มมื้อนี้บอกได้เลยว่าแซ่บซ่ามากครับ สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้อยู่ สามารถเอาไปลองเฮ็ดกันเบิ่งได้เลยครับ ส่วนวัตถุดิบก็ตามที่บอกเลยครับ ตามที่คลิปที่ลงไป ส่วนรสชาตินั้นก็แล้วแต่คนชอบครับ จะชอบเผ็ด ชอบหวาน ชอบเปรี้ยวขนาดไหนก็ปรุงตามใจชอบครับผม สำหรับผมกับน้องคิววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย